อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินจากบอส map นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ามันบอส map หรือเปล่าแต่มันเป็นบอสอะแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราโซโล่ได้นะครับบอกเลยว่ารวยแน่นอนนะครับในการฟาร์มแต่ละวันเพราะมันมีทั้งเจาะแดงนะครับเจาะ medium นะครับแต่ว่าเจาะขาวเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่ายืนยันไม่ได้เพราะผมยังไม่เคยได้นะครับแต่ที่แน่ๆมีเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมแล้วก็ของระดับเลสออสเมียมแล้วก็ซิกนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน สอง ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติมเงินเกม Cabal นะครับต้อง RICHMAN SHOP นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมทาง RICHMAN SHOP ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้ว่าเวลาตีบอสเนี่ยแล้วมัน drop เป็นเงินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโดยบอสตัวนี้เนี่ยผมลองตีและลองได้มาหลายครั้งแล้วตอนแรกผมก็คิดว่ามัน random นะครับแต่ มันไม่น่าจะ random เพราะว่าทุกครั้งที่มัน drop เป็นเงินมันจะ drop ห้าสิบ เอ็ม นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงผมมีรูปให้ดูครับปึ้ง ตามนี้ นะครับผม ห้าสิบ เอ็ม มันจะเป็นขวดนี้เลยครับผม Potion of Luck นะครับแล้วข้างในนั้นก็จะบรรจุเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมดังนั้นอันนี้ผมยืนยันได้เพราะว่าผมได้มาหลายขวดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทำการ รีวิวของสวมใส่นะตอนนี้ให้ดูด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ของสวมใส่ของผมตอนนี้นะครับมีหลายคนก็ถามเข้ามาว่ามันไปถึงไหนแล้วพี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับหัวนะครับผมบอกแล้วว่ายืนยันว่ายังไม่ทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำทีเดียวเลยก็คือซื้อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อแบบ หัว rate สิบหก rate ยี่สิบสี่แบบสามรูเลยแล้วกันแล้วที่บวกสิบห้าเรียบร้อยแล้วผมเห็นมันพันกว่า เอ็ม นะครับเออเก็บซื้อได้ไม่ยากนะครับผมต่อมาหูเนี่ยนะครับก็ยังเป็นหูแวมไพร์เหมือนเดิมครับบวกเก้านะครับ carnelian นะครับบวกเจ็ดนะครับผมแล้วก็กำไลเซียน่าสองข้างก็ยังเป็น crit damage สิบนะครับผมแล้วก็ skill amp หนึ่งแล้วก็ accuracy ห้าสิบนะครับผมสองข้างนะครับสร้อยงูเหมือนเดิมเลยครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม crit damage สิบสองนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของนะครับผมในส่วนของหมวกเนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับยังเป็นครับแมรูเดียวบวกสิบนะครับรองเท้ายังเป็นไดเฟมนะครับผม amp แปดนะครับผมแล้วก็ max เอช พี เอ่อ steal per hit นะครับยี่สิบนะครับยัด เลือดนะครับผมต่อมานะครับมือนะครับเป็นมือครับแมนบวกสิบห้านะครับแล้วก็ยัด Attack สองรูนะครับผม ดาบนะครับผมก็เป็นดาบ Craftsman นะครับผมบวกสิบห้านะครับ crit damage นะครับเจ็ดสิบหกนะครับผมแล้วก็ Attack นะครับสี่สิบนะครับผมก็น่าจะหมดแล้ว charm ยังบวกสามเหมือนเดิมนะครับบอร์ดก็เหมือนเดิมนะครับคีเลสนะครับ ขนนกยังบวกหกเหมือนเดิมนะครับแต่ขนนกสีดำนะบวกหกเหมือนเดิมแต่สีทองผมเปลี่ยนเป็นบวกเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ขนนกทองเป็นบวกเก้านะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมนะครับก็ยังเป็นยี่สิบเอ็ดอยู่นะครับผมแล้วก็เข็มขัดจะเป็น บวกแปดนะครับผมเข็มขัด fighter นะครับแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนจาก บวกห้าเป็นบวกเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม talisman นะครับและนี่ก็คือของสวมใส่ผมนะแหวนนะครับก็เป็นแหวนไทแลนด์ครับแหวนทิลเลียนนะครับผมแหวน Ring of Luck บวกสอง หนึ่งวงนะครับแล้วก็ Ring of Fighter หนึ่งวงนะครับอันนี้ก็จะเป็นของปัจจุบันที่ผมใส่อยู่เลยในส่วนของ costume มีอะไรบ้างนะครับ costume อันแรกก็ยังเหมือนเดิมครับ crit damage แปด amp สองแล้วก็ amp สามนะครับผม แล้วก็อันนี้เนี่ยผมเจาะรูไว้สองรูแล้วก็ยัด epic เอาไว้แค่ Attack ห้าสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็น Attack หกสิบครับเจาะสองรูไว้ยังไม่ได้ยัดนะครับยังไม่ได้ทำต่อนะครับก็ตามนี้ครับแล้วก็ลูกเต๋าก็ลูกเดียวเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับของต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วนะครับว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ย มันอยู่ที่ไหนและผมจะตีให้ดูสามตัวแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมสามารถโซโล่ได้นะครับของแค่นี้นี่แหละนะครับของที่คุณเห็นเนี่ยนะครับสามารถโซโล่บอสวัวตัวนี้ได้นะครับผมไป ไปสิ โอเคมานะครับผม ก็เรา warp มาที่นี่เลยครับ Lakeside นะครับผมดังนั้นวิธีการไปทางลัดก็คือ warp ที่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วเดินกลับมานะครับพอเดินมองหน้าออกมานะครับเลี้ยวซ้ายครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยครับผมแล้วก็ตรงครับผมตรงเข้าไปเลยครับที่หนองน้ำแห่งความตาย หรือเปล่าไม่รู้ผมตั้งเองนะผมตั้งชื่อเองนะ <laughs> เนี่ยนะครับบอสตัวนี้นะครับบอสวัวสังเกตง่ายๆครับมันจะเป็นตัวสีเหลืองๆนะครับ เราแปลงร่างก็ซัดมันเลยนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ตีไปเรื่อยนะครับผม ใครมียา จี เอ็ม ก็กดยา จี เอ็ม นะครับใครไม่มีก็ไม่ต้องกดนะครับผม แต่ผมกดไปครับ ชิวๆมันเหลือนะครับผม บอสตัวนี้นะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับตอนที่ผมลองตีดูนะครับแบบใช้ออร่าเดียวนะครับแบทสามอย่างเดียวเนี่ยผม คิดว่ามันมีบางครั้งที่มันตายบางครั้งมันก็ไม่ตายเหมือนบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี buff ปฏิเสธ crit rate นะครับผมดังนั้นเนี่ยบางช่วงเราอาจจะตี crit ไม่ติดเลยนะครับผมบางช่วงเราก็ตีติดรัวๆนะครับ อย่าง rate ผมตอนนี้นะเวลาตอนที่แปลงร่างเนี่ยนะครับ rate มันไปที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเออ rate มันไปเยอะนะครับหกสิบห้าไม่ดิหกสิบเจ็ดครับเพราะว่าตอนนี้ rune ผมทำ max crit rate เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด rune ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอัปเดต rune นะครับโอเคนะครับก็ค่าเสร็จก็อย่างนี้แหละครับมันจะมี บางครั้งนะครับผมมันจะ drop หินแดงอ่ะทั้งหมดสามเม็ด บางครั้งก็ drop สองเม็ดและมีชุดหนึ่งชุดบางครั้ง drop หินแดงชุดเดียวมีชุดสองชุดบางครั้งไม่มีหินแดงเลยแต่ว่ามีชุดสามชุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าชุดที่มันได้มาจากมันเนี่ยมันมีอะไรดียังไงบ้างนะครับต่อมาไปดูตัวที่สองครับนี่คือตัวที่สองที่ผมตีครับ เหมือนเดิมครับมาถึงแปลงร่างแบทสามครับฟาดไปครับแป๊บหนึ่งครับผมอ่า พอถึงตอนที่เราใช้ฟาทันเนี่ยเราค่อยกดออร่าอีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากฟาทันที่เราใช้ไปแล้วนะครับมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นครับเราค่อยเปิด buff หน้าแดงครับผม แล้วก็ตีไปครับผม เห็นป่ะมันเป็นเทคนิคง่ายๆครับเพราะว่าไอ้ skill ฟาทันเนี่ยผมเลือกแบบ เอ่อบวก crit rate crit damage นะครับแล้วก็เจาะ amp นะครับผมดังนั้นผมถึงแนะนำว่าเราต้องใช้เทคนิคด้วยนะถ้าเกิดว่าเนี่ยตัวผมอย่างเงี้ยเดินมาตีแบบไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลยนะครับมาตีแบบไม่รู้ว่าเราต้องเตรียมการยังไงไม่รู้ว่าเราต้องใช้ skill ยังไงนะครับเราจะไม่สามารถฆ่ามันได้เหมือนกันนะตอนแรกผมก็นั่ง พยายามเหมือนกันว่าจะทำยังไงถึงจะฆ่าได้นะครับดังนั้นวิธีการเรียง skill วิธีการเรียงการกดออร่าวิธีการเรียงการแปลงร่างสำคัญนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ขีดจำกัดนะครับผมขอเล่านิดนึงขีดจำกัดของตัวเราจริงๆเนี่ยบางครั้งตัวละครเรามันไหวแล้วนะครับแต่ที่มันไม่ไหวเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะคนเล่นไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ย อ่ะสมมุติว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นคนตอนที่ผมปกติที่แบบผมไม่รู้เรื่องอ่ะผมเข้าไปถึงปุ๊บใช่ไหมผมแปลงร่างปุ๊บใช่ป่ะผมก็กดเลยครับ เนี่ยผมกดเลยเป้งเป้งเป้งอย่างเงี้ยเข้าไปครับผม เรียบร้อยนะครับถ้าคุณกดอย่างนี้เข้าไปแต่แรกนะครับตายโหงครับไม่มีคำว่ารอดนะครับดังนั้นนะครับคุณจะต้อง ค่อยๆกดครับกด buff แดงก่อนแล้วคุณดูเลือดแป๊บหนึ่งครับเปิดหน้าแดงปุ๊บดูเลือดครับพอเลือดเริ่มขยับลงมาจะถึงครึ่งหนึ่งคุณกด buff หมีครับ เออพอ buff หมีปุ๊บเริ่มไม่ไหวไม่ไหวคุณค่อยกด buff แมวนะครับให้มัน regen เลือดมาเอาง่ายๆครับทำยังไงก็ได้ให้หน่วงหน้าแดงเนี่ยเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่าคุณดูตรงนี้นะครับผมจะสอนเทคนิคไว้อย่างหนึ่ง buff หน้าแดงเนี่ยมันจะอยู่นานกว่า buff หมีและ buff แมว ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกดพร้อมกันหมดเลยคุณจะไม่มีเวลาในการใช้หน้าแดงนานขึ้น นะครับดังนั้นวิธีการที่เราจะทำให้เราฆ่าพวกบอสระดับที่สูงกว่าเราได้นะครับหรือเล่นให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยคือเราต้องหน่วง buff หน้าแดงเอาไว้ให้นานที่สุด นะครับผมต้องหน่วงให้ได้นานที่สุดนะครับมันถึงจะทำให้เรา กำจัดเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมมันก็เป็นเทคนิคที่เราจำเป็นต้องใช้ต่อไปเราไปดูตัวที่สามครับไป นี่ นะครับมา ปึ้งแปลงร่างครับตีนะครับผม รอบนี้เนี่ยผมจะใช้ buff อันนู้นด้วยนะครับผม ตีไปครับผมเห็นป่ะผมจะเคาะไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยผมสังเกตน่ะก่อนที่ผมจะฟาท่านครบอ่ะมันจะมักจะแบบตีคีไม่ค่อยติดครับ อ่าพอหลังจากผมฟาดไปแล้วเห็นไหมผมจะกด buff หน้าแดง buff หมีนะครับ ตีไปเรื่อยครับผม ปึ๊บปึ๊บพอเลือดลงยุบยุบยุบลงไปเรื่อยๆเห็นปะ ยุบลงไปยุบลงไปอีกนะครับผม ไปไป นะครับยังไหวอยู่ โอ้ย ตีไปเรื่อยครับ แล้วก็กดแมวเห็นปะ เราค่อยๆหน่วงครับเราต้องหน่วง skill ไว้ให้ใช้ได้นานที่สุดนะ พอตีไปครับเราดูดีๆนะครับตอนนี้หน้าแดงเรา buff หมีหายนะครับแล้วเราก็สังเกตเลือดครับดูดีๆครับ อ่าแล้วเราก็ใช้สาบท่าแรกไปเห็นปะไซเลน skill ท่าแรกของวอลเนี่ยเวลาเราใช้ติดกับบอสเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าวิครับเออมันจะยืนเฉยๆเลยนะครับห้าวิให้เราตีฟรีๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการหน่วง buff หน้าแดงให้มันนานที่สุดนะครับผม โดยที่นี่เนี่ยนะครับมัน drop ของระดับ six ด้วยนะครับผมได้บ่อยมากนะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยได้พวกโอบ six สองรูเบส six สองรูเยอะนะครับผมแล้วก็พวกอะไรพวกอาวุธ six เนี่ยที่ไม่มีรูก็มีเยอะครับก็ย่อยเก็บ material ไป นะครับ ต่อมาเรามาดูอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่เราได้จากมันเนี่ยนะครับจะเป็นของที่ย่อยแล้วเนี่ยมันจะได้ในระดับ Red Osmium นะครับผมระดับ six ซึ่งสองระดับนี้เป็นระดับที่ขาย Material Core ได้แพงมากๆนะครับดังนั้นบอสตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยเหมือนขุมทรัพย์นะครับดังนั้นนะครับมันจะอยู่บ่อยมากครับเพราะคนที่จะไปตีมันเนี่ยไม่ค่อยมี สำหรับบอสเนี่ยผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราไปล่าเนี่ย ถ้าเราไปล่าเกินหนึ่งคนเมื่อไหร่นะครับ ของเนี่ยมันจะไม่ค่อยว้าวครับเพราะว่า มันต้องโซโล่เท่านั้นนะครับสมมติว่าคุณไปยิงสามตัวสองตัวมันก็ไม่คุ้มกับของมันหารกระจายกันไปหมดนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็ไปเข้าอีกคนหนึ่งบางครั้งก็ไปเข้าคนนู้นบางครั้งก็ไปเข้าคนนี้นะครับมันไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำดังนั้นแนะนำว่าถ้าใครจะไปล่าบอสจริงๆนะ ผมแนะนำว่าควรจะไปคนเดียวนะครับ <coughs> หรือมากที่สุดก็ไปสองตัวหรือว่าถ้าจะไปหลายๆคนเนี่ยต้องไปบอสระดับที่สูงกว่านี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับผมอ่ะเรามาลองดูนะครับในการย่อยชิ้นนี้เห็นไหม มันจะได้ใบ scroll ชัวร์ๆเลยหนึ่งใบครับเพราะว่ามันบวกเจ็ดไงของอ่ะที่มันสำคัญก็ตรงนี้แหละครับมันสามารถเอาไปตั้งขายได้ชิ้นละ สองจุดห้า เอ็ม ถึง สาม เอ็ม เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับพวกของพวกนี้นะครับผมของในระดับ Red Osmium เนี่ยนะครับ จี เก้า อ่ะนะครับผมตั้งขายอยู่มันก็ออกไปนะครับเออตอนนี้มันน่าจะผมน่าจะรับเงินไปหมดแล้วนะครับผมเห็นป่ะ เอ่อ อันนี้จะเป็นบอสอีก map หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปหน้าแล้วกันว่าเป็นพวกบอส map ไหนนะครับผม เนี่ยพวกดาบ Red Os นะครับผมเห็นไหม นะครับอันละ สองจุดห้า นะผมบอกเลยผมตั้งขายยังไงก็ออกครับแล้วก็บอสตัวนี้เนี่ยอย่าลืมนะมอไซบูนะครับผม มอไซ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับของที่ drop นะที่ผมเคยได้มานะ <coughs> ผมจะไม่พูดถึงของที่ผมไม่เคยได้ อ่ะบู อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับเจาะ medium เจาะขาเอ่อเจาะแดงนะครับเจาะ medium เจาะแดงนะเจาะขาวเนี่ยเขาเคยบอกกันว่ามีสำหรับบอสวัวนะแต่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยได้ไงนะครับเอ่อแล้วก็พวกของบวกเจ็ดพวกนี้นะครับเยอะครับของซิกนะครับ คือการตีบอสอ่ะมันได้ลุ้นหลายอย่างอ่ะผมได้มอไซค์บูบ่อยมาก เออแล้วก็นานๆทีจะได้ อาร์ ดับเบิลยู สาม สักคันหนึ่งนะครับแต่ว่าบูนี่ drop บ่อยมากจริงๆครับเออ drop บ่อยเลยนะครับบอกเลยต้องใช้คำว่าบ่อยนะครับดังนั้นถ้าใครเบื่อเบื่อเซ็งๆในการลงดันนะครับแนะนำเลยครับไปล่าบอสครับเออผมไม่ได้ไม่ได้กักอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามีหลายคนเห็นผมไปล่าอยู่นะครับก็เลยให้ผมทำคลิปผมก็เลยทำให้นะดังนั้นคุณจำไว้ว่ามันมีขวดนี้ด้วยนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมได้เองกับตัวแล้วขวดที่ drop เงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับสำหรับบอสวัวนะอ่าสำหรับบอสวัวได้แน่นอนนะครับผมดังนั้นก็ไปลองล่ากันดูนะครับสำหรับใครที่เบื่อๆนะครับในการลงดันโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จบจบ